3 2 1 action สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแกะกล่องเกม
เกมนี้ค่ะ ใช่ไหมเกมนี้ witchstone ดู
witchstone
หน้ากล่องเห็นไหมคะ เป็นอะไร เป็นพ่อมด แล้วก็มี
ทอดกับแม่มด
ใช่พ่อมดกับแม่มด แล้วก็มีหินต้องเป็นหินเวทมนต์แน่ๆเลยใช่
เหรอ
เดี๋ยวเรามาแกะกล่องเกมนี้กันเนาะ ก็เกมนี้มันเป็นเกมที่วันนั้นเห็นแล้วมันไฮมากเลย มันขึ้นไปอยู่บน rank ถ้าดูไม่ผิดนะ มันอยู่บน rank ของ BoardGameGeek เลยนะลูก
ถ้าอยู่บน
เออ
boardgame กิ๊กก็แต่ว่า
แต่ว่าอะไรคะ
มีคนที่ซื้อ มันไปเยอะแยะแน่เลย
ใช่ เกมนี้เหมือนประมาณเพิ่งออกที่งานเอเซนที่เพิ่งผ่านไปเมื่อไม่นานมานี้
จริงเหรอ
ใช่แล้ว
มันก็อาจจะเป็นไปได้นะ
อืมจริงเหรอ เป็นไปได้เรื่องอะไรอ่ะ
ก็มันอาจจะเป็นเกมที่สุดยอดที่สุดก็ได้
อ่าจริงเพราะว่าเกมนี้มันเป็นเรียกว่าอะไรถ้าดูชื่อเนี่ยนักออกแบบเนี่ยสองคนเนี้ยเขาเป็นคนที่ออกแบบเกมดังหลายเกมเลยเนาะคนคนหนึ่งเนี่ยเขาเป็นนักออกแบบที่ออกแบบเกมที่มีธีมอย่างเช่นพวกอินอะไรอินคาออนอ่า
อินคาออน
ใช่เกมนี้ก็เป็นแบบมี miniature อยู่ใน Kickstarter เลยมีหุ่นยนต์ตัวเล็กๆตัวใหญ่ๆเต็มไปหมดเลยลูกแล้วก็มีเนื้อเรื่องเออส่วนอีกคนนึงก็ออกแบบเกมเกมดัง ก็เรียกว่าอะไรอะเกมอย่างตอนนั้นที่เราเลยเคยเล่นกันอะ Quest of Eldorado อะลูกแล้วก็มี My City เออ เออเนาะนี่หู rulebook หนาตึบเลย
โอ้โห
อืม
ดูเหมือนจะมีคำแนะนำที่
เยอะไหม กี่หน้าแล้วเนี่ย
เดี๋ยวกี่หน้ากันแน่เนี่ย
10อะไรนะ17
17แล้วเหรอเนี่ย
18
18 19เอาเฮ้ย
เอาเลย
แล้วนี่นะให้เท่าไหร่แล้วเนี่ยเยอะแยะไปหมดแล้ว
20เท่าไหร่
26 29เหรอ
29 โอ้โห
เอาโอ้ย
รายละเอียดเยอะเหมือนกันนะเนี่ยต้อง39หน้าแน่
ตั้ง 39หน้า หมดสักที
เรามาดู component อื่นกันดีกว่า
มันเยอะจัง
นี่มีอะไร อันนี้น่าจะเป็นฉากนี่
ฉากเหรอ
ไม่ใช่ เป็นรูปพ่อมดกับแม่มด
พ่อมด แม่มดจะได้รู้ว่าคนไหนเป็นผู้หญิงคนไหนเป็นผู้ชายเหรอ
อืม อ๋อ น่าจะใช่แต่อันนี้ก็มีอันอื่นด้วยนะ
เราจะได้
มีพ่อมดกับแม่มดคนอื่นด้วยนะ เห็นไหม
จริงด้วยแสดง
แสดงว่าเป็นคนละสีใช่ไหม
ใช่
อืม ในนี้ก็มีคู่มือหลายภาษาเลย
โอ้ยหลายภาษามากมายเลย
อืม นี่มี punch board มาหนึ่งอัน อ้าว ยังไม่ทันแกะก็หลุดแล้ว แล้วก็อุ้ยหลุดอีกแล้ว <laughs> สองอัน อันที่ เฮ้ยไม่หลุด
ไม่รู้
อันนี้ที่สี่ส่วนนี้เป็นบอร์ดนี่เป็นกระดานกระดานมีกี่ทบเนี่ย
กี่ท็อปกันแน่เนี่ยอ๋อ
โอ้กระดานใหญ่นะเนี่ย
โอ้ยโอ้
3 คูณ 2 ใหญ่ไหม
ยโอ้ ยอะไรเนี่ยตั้ง6กรุ๊ปน่ะ
โอ้6แผ่นลูก
6,000เลยเหรอเนี่ย
<laughs> ใช่3 คูณ 2เป็นด้านเดียวเนาะอีกด้านหนึ่งเป็น
นั่นสิ
อีกด้านหนึ่งเป็นอะไรอีกด้านหนึ่งเป็นดำๆเฉยๆมีแค่ด้านเดียว
อะไร
อืมใช่แล้วมีอะไรต่อนี่โอ้
อู้อย่าบอกนะว่านี่คือคน
นี่คือแม่มดหรือเราเรียกกันว่า meeple ใช่ไหมในเกมเป็น meeple แต่เขาทำมาเป็นตัวแม่มดเลยมีตัวเล็กตัวใหญ่ด้วยอ่ะเห็นไหมตัวหนึ่งตัวไหนตัวเล็กตัวไหนตัวใหญ่
ตัวนี้ตัวเล็กตัวนี้ตัวใหญ่
ใช่สงสัยจะต้องมีแบบว่าหัวหน้ากับลูกน้องอะไรอย่างนี้ก็มีสาม มีห้าสีเนาะมีห้าสีมา
ใช่
แล้วก็มีอะไรด้วยโอ้
โอ้เพชรเหรอ
มีเพชรด้วยอ่ะ
แล้วสีดำๆคืออะไรอ่ะ
อันนี้มันน่าจะเป็นตามธีมของเกมแน่ๆเลยเป็น witchstone ไง
เอามาขอดูสีดำๆหน่อย
ได้ มันมีสีดำด้วยอ่ะ สีดำมีกี่อันสีดำมีทุกอันเลยสีเขียวก็มีสีดำมาให้ด้วย เออสีน้ำเงินมีไหม ในถุงสีน้ำเงินก็มีสีดำมาด้วย
แต่ว่าจะมองไม่ค่อยชัดเพราะว่าสีดำกับสีน้ำเงินมันจะค่อยๆคล้ายกัน
อ๋อ เอาสีดำกับสีน้ำเงินจะคล้ายๆกันใช่ไหมโอ้ไม่ใช่ผิดถุง
อ้าวเฮ้ยผิดถูกจนได้
<laughs> เก็บผิดเลยอ่ะงงไม่เป็นไร
<laughs>
นี่ component ก็มีประมาณนี้มีไม่เยอะเดี๋ยวเรามาแกะนี้กันดีกว่า
โอเค
ดูว่าการ์ดเขาเป็นยังไงกันบ้างเนาะ
งั้นดูทีละแผ่นกันแล้วกันเอ้ย
โอเค
จะว่าไปนะซ่าแล้วการเขามีกี่แผ่นกันแน่เนี่ยต้องเป็นล้านแผ่นแน่เลย
ทำไม ล้านแผ่นเลยเหรอโอ้ล้านแผ่นมันก็เก็บลงไปในกล่องไม่ได้อะลูก มันเยอะเกินไปนิดนึงนะถ้าว่านะ
<laughs>
เอาเขามีที่แกะให้อ้าว
เอา
วาย
ไว้
<laughs> หน้าแตกเลย
<laughs> น่าหาด้วย
หน้าหาด้วยเหรอนี่การ์ดเป็นอย่างนี้
<laughs>
การ์ดบางไหม
ว้าวบางมากไม่มีทางขาดแน่เลย
เหรอตกลงบางมากเนาะแต่ไม่มีทางขาดเลยเหรอ <laughs> อันนี้การ์ดไม่ได้เป็นลินินเนาะ
<laughs>
ก็แต่เคลือบแบบเคลือบด้านมาก็อาจจะ การ์ดน่าจะเป็นประเภทเดียวกันทั้งหมด
นั่นสิ
ไม่ได้มีล้านแผ่นแต่ซ่าไม่ได้นับรู้ว่ามีเท่าไหร่
น่าจะ300แผ่นเอ้ย
300 แผ่นเลยเหรอเดี๋ยวเราลองแกะนี้กันไหมแกะง่ายไหมอะไรหนูลองแกะซิกด
<coughs> ไม่ใช่ โอเค ไหนดูสิ
เออ
โอ้ง่าย
ง่ายไหมอ่ะลองอันอื่นซิ ลองอีกซิแกะได้ไหมโอเคเฮ้ยมันแกะง่ายจริงๆด้วย แกะง่ายเนาะไม่ขาดเลยใช่ไหม
อันนาจะเอาอันใหญ่โอ้ย
โอ้โห
โอ้โหอันใหญ่ง่ายมาก
ใหญ่ก็ง่ายมากและอันเล็กอ่ะ
อันเล็กก็ง่ายอยู่นะ
โอเค โอเค
เฮ้ยว่าไปมันเหมือน Pop It เลยอะเนาะ
เป็น Pop It เหรอ มันเหมือน Pop It เหรอ เพราะมันเสียงดังป๊อปป๊อปเงี้ยเหรอ
ว้าว แค่มันดูเหมือน Pop It ก็เฉยๆรอด้วยค่ะ
อ๋อ อ้าวเร็วมาแกะต่อเร็ว
แป๊บแป๊บแป๊บอันนี้ โหแกะง่ายบ้างเลยอะ แบบ
แกะง่ายนะ มันไม่ติดเลยใช่ป่ะ ดังเหมือน Pop It เลยป่ะ ป๊อปป๊อปป๊อป หมดแล้วโอเค
ปลา อ้าวหมดแล้วเหรอ
ใช่ เนาะโอเค component ก็ประมาณนี้เกมอะไรนะคะ
เกมชื่อว่าเกม
witchstone เกมนี้เล่นได้ตั้งแต่
witchstone
2 ถึง 4 คน
2 ถึง 4 คน
ใช่ อายุเท่าไหร่
แล้ว โอ้โหตั้ง12 ถึง 99ไอ
99 เลยเหรอ โอเค ใช้เวลาข้างกล่องเขียนว่า 60-90 นาที ก็ประมาณนี้กับการแกะกล่องเกม witchstone อ้าว งั้นเราลาไปก่อนกันดีกว่า
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 
อ้าว 1 2อ้าวเดี๋ยว ว้าย <laughs> อ้าว เก็บได้ ไป bye bye
บ๊ายบายเอ้าลืมเก็บพวกนี้ได้ไงเนี่ย
อุ้ย <laughs> โอเค bye bye
บ๊ายบา ย ไปดูวิดีโอของเรากันไหม
โอเค
ฮานาอยากดูไม่ไหวแล้ว